สวัสดีจ้ะพี่น้อง ถ้าเขาคั่วคือเก่านะจ๊ะพี่น้องจ้า เขาคั่วไม่ได้สิลาบบักหอยนะคะพี่น้อง ไปจ้ะไปลาบน้ำกันจ้าพี่น้อง นี่จ้าบักหอยพี่น้อง บักหอยบักหอยเชอรี่เนาะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดสะอาดเรียบร้อยแล้วลวกสุกแล้วค่ะบ่ดิบเด้อค่ะ เดี๋ยวสิลาบสิลาบ ใส่ผักกระโดนค่ะ ภาษาไทยผักกระโดนก็คือ ข้อยก็คือสิว่าผักกระโดนนั่นแหละเนาะพี่น้อง อ่ะข้อยสิซอยเอาเนาะ อืม มันบ่เหนียวค่ะพี่น้อง บ่เหนียวเด้ค่ะ กรุบกรุบยำกรุบกรุบ แต่ว่าสิบ่ลาบเบิดดอก ลาบจัก
เออ มันกลับเลี้ยงละบ่า ฝนมืดมา ตาย่าน
แต่มึงอย่าว่ากูถ่ายคลิปอยู่ หั่นพี่น้องหั่นหั่นเอา ประมาณนี้แหละ ห้ามกินเฮาอยู่บ่นาง
บ่แน่ใจว่าแซ่บ
อืมทำนี่แหละ กินกับ ลูกสองคนบ่แน่ใจว่า ยายติ๋มเราบ่กินแต่ว่าลูกเขยก็จักสิกินหรือบ่กินจ้าพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละมันหลายเนาะ มีกับข้าวหลายอย่างนำ ตำบักหุ่งทอด ไก่ หลายอย่างเนาะพี่น้อง นี่ผักกระโดนพี่น้องจ้า เครื่องใส่ก็สิประมาณนี้นะคะ ต้นหอมแล้วก็ใบชีเลื่อยเนาะ ใส่สองผักจ้าพี่น้อง ผักติ๋วผักกระโดน ซอย ซอยประมาณนี้นะจ้ะพี่น้อง ผักกินกับ
อันนี้คือแป้งหยัง
นะ
อันนี้แป้งหยัง
แป้งทอดอะไรเนี่ยมาตะบานนี่แอะ
ทอดกล้วย
ทอดกล้วยได้หน่อยเอาไปใส่เด้อ
เดี๋ยวมันจะหวานเลยนะ
เอาแป้งมันไปล่ะ เครือบ้านเฮาจ้าพี่น้องกินกับ ต่อจ้ะพี่น้องจ๋าซุปเด้อบาดนี้บักหอยเนาะ ใส่เครื่องปรุง พริก ข้าวคั่ว น้ำปลาร้านะคะพี่น้อง น้ำปลา ของแซ่บลงไปพี่น้อง ใส่ผักลงไปเลยค่ะพี่น้องจ้า ตำ หอมหอมพี่น้อง ซีมเนาะค่ะบาดนี้ อืม แซ่บพี่น้อง
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตัวตัวตัวเหล็กค่ะด้านใน
เติมข้าวคั่วไปบางหันพี่น้อง
ขาดแล้วนะคะเนื่องจากอายุ
กับปลานาว
ประมาณร้อยกว่าปีแล้วนะคะ
ซิมไหมบัดนี้
ที่สร้างจากถุงพลาสติกก๊อบแก๊ปและถุงวิบวับหลังแรกของไทย หลังโรงเรียนขอความช่วยเหลือไปยังโครงการกรีนโรดที่เน้นเปลี่ยนขยะพลาสติกมาใช้ประโยชน์
อืม เสร็จเรียบร้อยจ้า ซุปหอย หอยเชอรี่ แซ่บอยู่พี่น้อง ไปละจ้า สวัสดีจ้า